จ้ามื้อนี้พามาเลาะเบิ่งป่าผลไม้เด้อจ้าป่าบอแบกำลังหน่วย เบิ่งหน่วยให้เบิ่ง หน่วยผลไม้บอแบ บอเบอรี่ พามาเลาะเบิ่งป่าเด้อจ้าเด้อ ว่ามัน หน่วยดีบ่มันนี่ดีบ่ แต่มันก็หน่วยดกอยู่เด้อจ้า เดือนหน้าก็สิได้ เวลาเก็บแล้วเนาะ ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งก่อน มาเลาะเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่าหน่วยมันสิดกบ่ ใบหลายเนาะ ใบหลายหลาย ปีที่แล้วดกปีนี้สิดกบ่น้อ มาเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วดกกากซากปีนี้มันสิเป็นจั่งใดน้อ สิคือบ่น้อ สิเป็นตาได้เก็บนำเขาเจ้าบ่ พามาเลาะป่ามื้อนี้ ช่วงใดมันแดดแดดมันก็มีอยู่จ้ะ มันก็มีดกอยู่ นี่ ให้เบิ่งหน่วยมัน อืม สิมีช่วงมันแดดแดด ป่าใดมันแดดแดดมันก็สินี่ มีแสงเนาะ พามาเลาะ เบิ่งไว้ก็สิได้มาเก็บ อืม เป็น ตานี่แท้ อืม พาย่างเลาะเบิ่งป่ายังบ่ทันถึงเวลาเก็บดอกเด้อจ้ะเดือนหน้าพุ่นละ เลาะเบิ่งเรื่อยๆไป ว่ามันดกบ่ มันก็ดกอยู่ ช่วงนี้ยังบ่ทันอั่นเห็นปานใดดอกเพราะว่า มันยังบ่ทันใหญ่ก็เห็นตั้งแต่ใบมัน เอาไว้ให้มันจักหน่อยหน่วยมันใหญ่น่ะมันจะค่อยจั่งสิเห็นหลาย ช่วงนี้ก็สิมีตั้งแต่อัน นี่ล่ะมีแต่หน่วยน้อยๆมันอยู่ มันสิเห็นใบมันเขียวเนาะเขียวคือใบมัน มันก็เลยเห็นพอ นี่ ฝนตกมันหนาวนำวังหันมันก็เลยโลนบ่ อืม คิดว่านะ คิดว่ามันก็สิโลน บ่ได้ใส่รองเท้าบูทมาบ่อยากเข้าข้างในปานใดจ้ะ สิย่างอยู่แต่เลาะข้างนอก บ่ได้ใส่รองเท้าบูทมา มันก็มีอยู่แต่มัน ใบหลายมันก็เลยบ่ค่อยเห็นปานใด ก็เห็นพอดกดก นี่อยู่ดอก เบิ่งเนาะจ้ะเข้าป่าเข้าดงเลาะเบิ่ง ช่วงใดมันแดดแดดน่ะมันก็ดกอยู่ ตัวใดแดดแดด บ่เข้าข้างในดอกสิอยู่แต่เลาะข้างนอกเลาะทางนี่แหละ เบิ่งเนาะจ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่ ข้างในพู้นบ่ไปเด้จ้ะ ทางเทิงพู้นก็บ่ไป ก็สิย่างแต่เลาะนำทางนี่ล่ะย่างหาเลาะเบิ่ง พ่อใหญ่ รถพ่อใหญ่เพิ่นพักรถเพิ่น ย่างเลาะเบิ่ง น้อยๆ อืม โอ้นี่เบิ่งหญ้าตั๊กแตนจ้ะ ได้หญ้าตั๊กแตนอืม เอาพ้อหญ้าตั๊กแตนจ้ะ โอ้ยฮู้แล้วว่ามันอันนี้อยู่บ่นี่สิได้ อืม สิได้เก็บอันดอกมันไปปลูกอยู่บ้านเนาะ คือสินี่ดี ยอดอ่อนมันหญ้าตั๊กแตน โอ้ มาพ้อหญ้าตั๊กแตนเลยจ้ะ อืม สิได้กึ่งเอาไปปลูกอยู่บ้านแล้วนี่ แถวบ้านนั่นเห็นตั้งแต่อยู่ในต้นเคียงหัวเขาเจ้าแม่จ้ะ หญ้าตั๊กแตน เห็นแต่ในในบ้านเขาเจ้าว่ามันขึ้นอันนี้ อ๋อสิได้กึ่งเอาไปปลูกอยู่นี่ มีอยู่กอหนึ่ง ดอกน้อยๆมัน <laughs>
Vad har du hittat nu då?
ผม มา
Går det där att äta?
อ๋อ
Åh fan.
โอ้ฟานพ่อใหญ่ <laughs> Jag kan ta till hemma och plantera. Vi har inte hemma det.
Har vi inte?
Nej.
Åh fan.
Åh fan.
Har inte det hemma heller.
Nej. Det finns också men inte så stora.
Finns det blåbär?
Ja. Men inte så mycket stora nu.
Nej.
Mm.
Jag sa ju det att jag såg blåbär där borta.
อ๋อ อืม หญ้าเอ็นยืดหญ้าตั๊กแตนคือมีกอเดียวอะ คือบ่มีอีกวะ <laughs> นี่เด้ มีอยู่ต้นนี้ มันน้อยเนาะ มันกำลังสิแตก หญ้าตั๊กแตนพี่เด้โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วได้หลายเติบแล้ว เจ็บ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  โอ้ยหลายอยู่ตัวเพิ่น โอ้ยเก็บจิบอัน ไว้แค่นี้ละเนาะจ้ะเนาะสิเก็บนี่ จ้าหวัดดีจ้าหญ้าตั๊กแตน